วันนี้ผมมาต่ออีกนะครับ วันนี้เช้าแล้ว ผมต้องมาหาของ อุ้ย ของเพียบ มีอะไรวะ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนเหรอ แม่งกวนตีนไอ้สัส เฮ้ย เจอกับปี เจอกับปี ปี นี่เลย โอเค โอเค ยาไปก็พอ ต้องตามหามั้ง เอ้ย ไม่สิ ต้องตามหาบังเกอร์ก่อน แล้วเหี้ยแม่งก็ตรงอะไรอีกเยอะ นี่ไง บังเกอร์หรือเปล่าวะ วิ่งก่อน ไม่รู้อะ ไอ้สัส นี่ไงบังเกอร์ บังเกอร์แต่มีคนปิดไปแล้วอะ ค้นได้ไหมปะ บังเกอร์ อยู่ไหมครับ มีคนอยู่ปะ ไม่อยู่ เฮ้ย อยู่ไปปะ หวังว่าต้องไม่ต้องไปหาอะไรแงะแงะออก ไม่มีใครอยู่ ต้องไปหาอะไรแงะแงะประตูออก ต้องไปแงะหน้าต่างหรือเปล่าวะ กูต้องหาอะไรมาแงะหน้าต่างหรือเปล่าวะ เหี้ย นี่ตอน